สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้ด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับแล้วที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเปิดเสร็จแล้วก็เลิกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับชุดที่1นะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับ อย่างแรกนะครับคุณต้องมี mindset แบบคนสำเร็จและคนรวยหน่อยครับแล้วก็สิ่งห้ามหลุดนิดนึงแล้วก็มีความครีเอทีฟหน่อยและสิ่งที่คุณปังโคตรมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ชุดที่2มานะครับสิ่งที่ต้องการสื่อว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องเป็นคนดีและรักษาบ้านหน่อยครับกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วก็จิตใจอ่อนโยนนิดนึงนะครับและสิ่งที่คุณปังโคตรมากพอตัวไปเลยจ้า มาที่ชุดที่3มานะครับสิ่งสำคัญคุณสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องจิตใจโฟล์หน่อยพร้อมความรักดีนิดนึงแล้วก็อย่าเบ่งเก่งนะครับแล้วก็มีระเบียบต่อเป้าหมายนิดนึงนะครับและสิ่งที่คุณปังพอตัวเช่นเดียวกันนะคะตัวเองค่ะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงในการโปรดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่วยอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์เจี๊ยบไปก่อนหมอดูนี่ สวัสดีครับ